จักกวัตติสูตร ความเจริญด้วยอายุวรรณะเป็นต้นของภิกษุ ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงเที่ยวไปในโคจร ซึ่งเป็นวิสัย อันสืบมาจากบิดาของตน ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเธอทั้งหลาย เที่ยวไปในโคจร ซึ่งเป็นวิสัย อันสืบมาจากบิดาของตน จักเจริญด้วยอายุบ้าง จักเจริญด้วยวรรณะบ้าง จักเจริญด้วยสุขบ้าง จักเจริญด้วยโภคะบ้าง จักเจริญด้วยพละบ้าง ภิกษุทั้งหลาย ในเรื่องอายุของภิกษุมีคำอธิบายอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ เจริญอิทธิบาทประกอบด้วย ฉันทะสมาธิปธานะสังขาร เจริญอิทธิบาท ประกอบด้วย วิริยะสมาธิปธานะสังขาร เจริญอิทธิบาทประกอบด้วย จิตตสมาธิปธานะสังขาร เจริญอิทธิบาทประกอบด้วย วิมังสาสมาธิปธานะสังขาร เธอนั้น เพราะเจริญอิทธิบาทสี่เหล่านี้ เพราะกระทำให้มาก ซึ่งอิทธิบาทสี่เหล่านี้ เมื่อปรารถนาก็พึงตั้งอยู่ได้ถึงกับหนึ่ง หรือเกินกว่ากับหนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย นี้แลเป็นคำอธิบายในเรื่องอายุของภิกษุ ภิกษุทั้งหลาย ในเรื่องวรรณะของภิกษุ มีคำอธิบายอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีศีล สำรวมระวังในปาติโมกข์ ถึงพร้อมด้วยมารยาทและโคจร มีปกติเห็นภัยในโทษเพียงเล็กน้อย สมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย นี้แลเป็นคำอธิบายในเรื่องวรรณะของภิกษุ ภิกษุทั้งหลาย ในเรื่องสุขของภิกษุ มีคำอธิบายอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ สงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรม บรรลุปฐมฌาน มีวิตก มีวิจาร มีปีติ และสุข อันเกิดแต่วิเวกอยู่ เพราะวิตกวิจารสงบไป บรรลุทุติยฌาน มีความผ่องใสแห่งจิต ณภายใน เป็นธรรมเอกผุดขึ้น ไม่มีวิตก ไม่มีวิจาร มีแต่ปีติและสุขอันเกิดแต่สมาธิอยู่ เพราะปีติสิ้นไป เป็นผู้มีอุเบกขา มีสติ มีสัมปชัญญะ เสวยสุขด้วยกาย บรรลุตติยฌาน ที่พระอริยะทั้งหลายสรรเสริญว่า ผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้มีอุเบกขา มีสติ อยู่เป็นสุข เพราะละสุข ละทุกข์ และดับโสมนัส โทมนัสก่อนก่อนได้ บรรลุจตุตถฌาน ไม่มีทุกข์ ไม่มีสุข มีอุเบกขา เป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์อยู่ ภิกษุทั้งหลาย นี้แล เป็นคำอธิบายในเรื่องสุขของภิกษุ ภิกษุทั้งหลายในเรื่องโภคะของภิกษุ มีคำอธิบายอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ มีจิตประกอบด้วยเมตตา แผ่ไปตลอดทิศหนึ่งอยู่ ทิศที่สอง ทิศที่สาม ทิศที่สี่ ก็เหมือนกันตามในนี้ ทั้งเบื้องบน เบื้องล่าง เบื้องขวาง ด้วยจิตประกอบด้วยเมตตา อันไพบูลย์ เป็นมหัคคตะ หาประมาณมิได้ ไม่มีเวร ไม่มีความเบียดเบียน แผ่ไปตลอดโลก ทั่วสัตว์ทุกเหล่า ในที่ทุกสถาน มีจิตประกอบด้วย กรุณา มุทิตา อุเบกขา แผ่ไปตลอดทิศหนึ่งอยู่ ทิศที่สอง ทิศที่สาม ทิศที่สี่ ก็เหมือนกันตามในนี้ ทั้งเบื้องบน เบื้องล่าง เบื้องขวาง ด้วยจิตประกอบด้วยอุเบกขา อันไพบูลย์ เป็นมหัคคตะ หาประมาณมิได้ ไม่มีเวร ไม่มีความเบียดเบียน แผ่ไปตลอดโลก ทั่วสัตว์ทุกเหล่า ในที่ทุกสถาน ภิกษุทั้งหลาย นี้แล เป็นคำอธิบาย ในเรื่องโภคะของภิกษุ ภิกษุทั้งหลาย ในเรื่องพละของภิกษุ มีคำอธิบายอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ ทำให้แจ้ง ซึ่งเจโตวิมุตติ และปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะอาสวะสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งด้วยตัวเอง เข้าถึงอยู่ในปัจจุบันเทียว ภิกษุทั้งหลาย นี้แลเป็นคำอธิบายในเรื่องพละของภิกษุ ภิกษุทั้งหลาย เราไม่เล็งเห็นกำลังอื่น แม้อย่างหนึ่ง อันข่มได้แสนยาก เหมือนกำลังของมารนี้เลย ภิกษุทั้งหลาย บุญนี้จะเจริญขึ้นได้อย่างนี้ เพราะเหตุถือมั่นกุศลธรรมทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัส พระพุทธพจน์นี้แล้ว ภิกษุเหล่านั้นมีความยินดี ชื่นชม พระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ดังนี้แล จักกวัตติสูตรที่สามจบ
พระไตรปิฎกสยามรัฐ ฉบับภาษาไทย เล่มที่สิบเอ็ด ทีฆนิกาย ปาติกวรรค ข้อที่ห้าสิบ หน้าที่เจ็ดสิบหกถึงเจ็ดสิบแปด